สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาแนะนำ ตัวช่วยในการลดปัญหา ผลกระทบจากไข่ของผีเสื้อกลางคืนที่มาฟักไข่ที่ ยอดอ้อยที่ ต้นอ่อนอ้อยของเรานะครับ แล้วก็ ไข่ก็ฟักแล้วก็กลายเป็นหนอนกินลำอ้อย ก็คือที่เราเรียกกันแบบทั่วไปว่าหนอนกอนะครับ มันคือไข่ของผีเสื้อกลางคืนที่มาฝังอยู่ในเนื้อเยื่อในลำอ้อยของเรา นะวิธีที่จะเป็น ตัวช่วยนะครับ ป้องกันไว้ตั้งแต่แรกก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตัวนี้ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถามว่าดียังไงก็คือเอามาผสมน้ำนะครับผสมน้ำแล้วก็ เทลงไปเลยครับ หรือจะ เพียวๆก็ได้ เอาท่อนพันธุ์ไปแช่กับจุลินทรีย์เพียวๆก็ได้ หรือจะผสมน้ำก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีปัญหา ก็คือว่า มันมีประโยชน์ยังไง จุลินทรีย์นี่ก็คือมันจะเข้าไป ในท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ในเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ก็ ทำให้เวลาที่อ้อยมันโตขึ้นมาเป็นต้นอ่อน ผีเสื้อมันมาไข่ในช่วงกลางคืนเนี่ย มันฝังไข่ไว้เนี่ย จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในอ้อยนะครับ ที่มันดูดซับไปในเนื้อเยื่อต่างๆ มันจะมีผลทำให้ไข่หนอนฟักยากครับ ไข่หนอนที่จะฟักเป็นตัว จากไข่ให้มันฟักเป็นตัวมันจะฟักยาก นะครับที่ศึกษามาตาม YouTube ตาม หลายๆแหล่งที่ให้ความรู้นะครับ เรื่องจุลินทรีย์เนี่ย ก็ ทำให้ ไข่ฟักยาก เหมือนจะไปเคลือบผิวนะครับ มันจะไปเคลือบผิวของไข่หนอน แล้วก็ต่างๆที่มันมาไข่ในเนื้อเยื่ออ้อยใน ผิวอ้อย เนื้ออ้อยปลายยอดอ้อยอะไรอย่างเงี้ย ให้มันฟักยาก นะครับ จุลินทรีย์อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำหมักนะเป็นน้ำหมักพวก จุลินทรีย์ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำหมักปลาจุลินทรีย์ ผลไม้อะไรได้หมดเลยครับ จะเอามา เพียวๆแล้วก็เอาไอ้ท่อนพันธุ์อ้อยแช่เพียวๆก็ได้ หรือจะผสมน้ำก็ได้ผมมีน้อยผมผสมน้ำเอา เทลงไป แล้วก็ คนๆน้ำให้มันเข้ากันแล้วก็ท่อนพันธุ์แช่ลงไปเนี่ย ก็เป็นน้ำออกน้ำตาลนะครับ จากน้ำใสๆก็เป็นน้ำสีน้ำตาล นี่ครับก็เป็น ทางเลือกอีกวิธีหนึ่ง มาแนะนำกันนะครับ อาจจะได้ผล ไม่ 100% แต่ก็ ดีนะถือว่า ดีกว่าไม่ได้แช่นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยเราต้องขัดขวางมันไม่ให้มันฟักเป็นหนอนได้ง่ายนะครับ ให้ถ้ามันเป็นไข่มันก็จะไม่แสดงอาการอะไรมากมายกับต้นอ้อยเราใช่ไหมแต่ถ้า มันเป็นตัวหนอนขึ้นมาหนอนก็จะไปกิน เวลามันโตมันก็โตเรื่อยๆฟักในลำในเนื้ออ้อย กิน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  อ้อยก็จะแตกตาข้างแล้วก็ไม่ค่อยโตกินน้ำเลี้ยงนะครับ กินน้ำเลี้ยงของ อ้อยเรา อ้อยเราก็จะแค่แกนรีบ หรือ ไม่โต นะครับเสียหายเยอะ แล้วก็ เวลามันฟักออกมาเป็นตัว ออกมาเป็นดักแด้เป็นอะไรเนี่ยมันก็จะโผล่มาเป็นรู นะที่เราเห็นหนอนเป็นรู มันพร้อมที่จะออกมาเป็นดักแด้ มาเป็นด้วงมาเป็นอะไรแล้วก็ฟักเป็น กลายเป็นไอ้ผีเสื้อต่อไป นะแต่ถ้ามีจุลินทรีย์เนี่ย มันไข่มันจะฟักยากหรืออาจจะฝ่อหรืออาจจะ มีส่วนน้อยที่จะฟักเป็นตัวออกมาอย่างเงี้ย แต่ประโยชน์หลักๆก็คือ ไปเคลือบผิวทำให้ไข่หนอนฟักยาก นะจุลินทรีย์ ครับ ดีไหมก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ อะไรเอาไอ้เนี่ย เอาที่เป็นสารเคมีอะ ราดไปตามดินแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ให้อ้อยดูดซึมนะครับให้หนอนมันตายอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้สารเคมีถ้าทำอย่างนั้นคือมันดี พวกจุลินทรีย์ในดินพวกไอ้ ไส้ดงไส้เดือนมันไปด้วยไงมันตายด้วยมันหนีด้วยดินก็จะแข็งดินก็จะไม่ดีดินจะไม่ร่วนก็เลย ปีนี้ทั้งปีก็ใช้แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว เน้นธรรมชาติเนาะ เวลาขยายพันธุ์ก็เอามาแช่จุลินทรีย์ก่อนกันหนอนฟักเป็นตัว ถ้ามันเป็นไข่ มันมาไข่มันก็ยัง ช่วยแบบ ให้มันยากอ่ะให้มันมีอุปสรรคในการฟักอ่ะบ้างก็ยังดี นะครับ ไปวิธีทำก็ไม่ยากหรอกครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอาไข่ ธรรมดาครับไม่ต้องไปผสมน้ำปงน้ำปลาผงชูรสไม่ต้องนะครับไข่ล้วนๆนี่แหละ นะ ผสมกับน้ำอะไรก็ได้ครับแล้วก็เอาไปไม่ต้องตากแดดก็ได้หรือไปตากแดดก็ได้แล้วแต่ ครับใส่ไว้ใน เนี่ย ในขวดตากวางไว้ใต้ร่มไม้อะไรก็ได้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะเกิดจุลินทรีย์เอง นะครับเขย่าบ่อยๆให้เชื้อมันเดิน พอมันเริ่มมีสีแล้วก็นั่นก็คือเริ่มใช้ได้แล้ว นะพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บเราก็ขยายไปขวดต่อไปเอาอาหารเอาไข่มาใส่ไข่เปล่าๆแล้วก็จุลินทรีย์ที่มันเป็นแล้วนะไปเทใส่ผสมต่อๆขยายต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเคอันนี้ก็มาบอกกัน หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ